ศรัทธาเจตสิก ธรรมชาติที่ชื่อว่าศรัทธาเพราะอรรถว่าเชื่อนะครับได้แก่ความเชื่อเลื่อมใสในวัตถุที่ควรเลื่อมใส คือเชื่อในพระรัตนตรัยเชื่อในกรรมและผลของกรรมตามความเป็นจริง นั่นหมายความว่าพอบอกว่า เชื่อในวัตถุที่ควรเลื่อมใส อันนั้นก็คือวัตถุที่เป็นที่ตั้งของศรัทธามีเท่าไหร่ครับ วัตถุที่เป็นที่ตั้งของศรัทธามี4อย่างมีอะไรบ้างเอ่ย ถ้าดูตามนี้นะคือ
รูป
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วเชื่อกรรมและผลของกรรมตามความเป็นจริงแต่ว่าในอรรถกถาที่ท่านขยายไว้อีกท่านขยายไว้ว่า วัตถุที่เป็นที่ตั้งของศรัทธาในนัยยะที่อรรถกถาท่านขยายคือ1กรรมศรัทธา2วิปากศรัทธา3กรรมสกตาศรัทธา4ตถาคตโพธิศรัทธาซึ่งศรัทธาต่อตถาคตในพุทธคุณ9และศรัทธาต่อโพธิ คือศาสนาของ ตถาคตคืออริยสัจ4นะครับอันนั้นหมายความว่าอันนี้เป็นวัตถุเป็นที่ตั้งแห่งการเลื่อมใส ตามความเป็นจริงนะครับเรามาดูลัคนาที่จตุกะนะครับ มีความเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อเป็นลักษณะ นะครับต้องบอกว่าไม่ได้เชื่อตามลำดับ ไม่ได้เชื่อเพราะการนึกเดาเอาเองไม่ได้เชื่อเพราะเป็นอาจารย์แต่เชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อบุคคลที่ควรเชื่อ คือบุคคลไหนที่กล่าวสิ่งที่ควรเชื่อบุคคลนั้นเป็นบุคคลที่ควร เชื่อนึกออกไหมครับไม่ใช่เราฟังกาลามาสูตรแล้วเราก็มีความรู้สึกแม้พระพุทธองค์เราก็ไม่เชื่อ ไม่เชื่อไว้ก่อนไม่ได้เนาะก็คือหมายความว่าฟังเหตุผลก่อนแล้วก็น้อมไปดูนะครับ มีความยังสัมปยุตธรรมให้ผ่องใส ลักษณะของศรัทธานะครับถามว่าสิ่งที่เกิดกับศรัทธาทุกคนก็จะใสด้วย นึกออกไหมครับนั้นกุศลจิตเกิดขึ้นแม้กระทั่งจิตถามว่าจิตก็เป็น สัมปยุตธรรมของศรัทธานะเพราะว่าศรัทธาเป็นเจตสิก จิตก็ผ่องใสไหม ผ่องใสเพราะศรัทธาเป็นสภาพที่เป็นกิจหน้าที่ยังให้ สัมปยุตธรรมคือจิตและเจตสิกที่เกิดร่วมด้วยเนี่ยผ่องใสนะครับ จึงทำให้เวลาที่ศรัทธาเกิดขึ้นณภายในจิตเนี่ยมันจะชัดไหม หรือเราจำได้ว่าศรัทธาศรัทธา ศรัทธาต้องใสไหม ผ่องใสนะดังนั้นผ่องใสเนี่ยรวมกับ สงบเบาอ่อนควรแก่การงานไม่เร่าร้อน ไม่มีความรู้สึกว่า แข็งซึมทื่อเฉย ไม่เฉยนะครับศรัทธาเวลาเกิดขึ้นมันจะมีความผ่องใสแล้วถามว่ากุศลเนี่ย มีศรัทธาทั้งหมดไหม มีไหมครับเพราะว่าศรัทธาเป็นโสภณะ สาธารณะก็คือหมายความว่าทั่วไปกับโสภณะจิตทั้งหมดนะครับ มีความไม่ขุ่นมัวเป็นอาการปรากฏก็คือหมายความว่าเมื่อไหร่ที่มีความผ่องใสปุ๊บ ก็จะทำลายความขุ่นมัวไปอันนี้ก็คือเป็นอาการปรากฏของหน้าที่ของศรัทธานะครับ มีวัตถุอันเป็นที่ตั้งแห่งความเชื่อมีวัตถุเป็นที่ตั้งแห่งความเชื่อก็คือเรามาดูกัน ในอรรถกถาจารย์นั้นแสดงวัตถุของศรัทธาไว้4อย่างก็คือกรรมศรัทธา นะเชื่อกรรมนะเชื่อกรรมก็คือเชื่อเรื่องการทำบุญทำบาปแต่ตรงนี้ก็คือเป็นการพูดโดยรวมๆถ้าเผื่อว่าจะว่าโดยสภาวะเราต้องไปจับใน ปฏิจจสมุปบาทนะครับ วิบากศรัทธาก็คือเชื่อในผล ของกรรมนะก็คือผลของบุญผลของบาปถามว่าในปฏิจจสมุปบาทเรามีกรรมกี่ที่
สอง
สิ่งที่ผมบอกว่าให้พวกเราทำความเข้าใจกับหรือทำวิชากับปฏิจจสมุปบาท ให้จำอะไรบ้างเอ่ย
สังขารกับ
จำว่าในสังสารวัฏมีกี่ส่วน มีกี่ส่วนสังเขป ถ้าถามว่ามีกี่การต้องตอบว่าสังสารวัฏมี3การแล้วสังสารวัฏมีกี่ส่วน
สาม
3หรือ4ครับสังเขป4เพราะว่า ในอดีตเป็นเหตุ ในปัจจุบัน ผลก็มีเหตุก็มีปัจจุบันจึงแยกเป็น2แล้วอนาคตจึงเป็น เหตุหรือผลอนาคตถ้าปัจจุบันเหตุใหม่อนาคตก็ต้องเป็นผล ถ้าเราจับตรงนี้ได้เนี่ยเราจะเห็นว่ามีกรรมกี่ที่ กรรม2ที่คือกรรมเก่ากับกรรมใหม่แล้ววิบากก็มี2ที่คือ วิบากปัจจุบันที่ได้รับกับวิบากที่ยัง ไม่ได้รับนั้นเรามาดูกันในส่วนตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้เข้าใจเรื่องของวัตถุแห่งศรัทธาว่ากรรมศรัทธาเนี่ยอย่างที่บอกว่า ถ้าเป็นศรัทธาเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในปัจจุบัน ศรัทธาจะต้องอยู่ในที่ที่เราจะต้องน้อมใจเชื่อเอาแต่ปัจจุบันก็คือต้องสร้างคือสร้างเหตุแบบไหนเนี่ยถึงจะเชื่อว่าสมมติเราเชื่อเรื่องกรรมนะครับ มันมีกรรมเก่าอยู่ตรงไหนครับสังขารเราตรงนี้นะครับ นี่คือกรรมเก่ากรรมใหม่อยู่ไหนเอ่ย กรรมใหม่อยู่กรรมภพ นั้นถามว่ากรรมศรัทธาเนี่ย ถ้าบอกว่าไม่ได้อยู่ในปัจจุบันเพราะถ้าอยู่ในปัจจุบันเนี่ยถามว่าใครๆก็เชื่อว่า สมมติเราเชื่อเรื่องกรรมมีใครไม่เชื่อบ้างถ้าตรงนี้ เราก็ถามว่าถ้าเชื่อเรื่องกรรมเนี่ยถามว่าเราก็ยังทำ อกุศลกรรมอยู่นี่เรียกว่าเชื่อไหม เชื่อไหม
ก็เชื่ออยู่
เชื่อยังไงเอ่ย
แต่เรายัง
กุศลให้ผลเป็นความสุขอกุศลให้ผลเป็นความทุกข์ถามว่าเราก็ยังทำบาปกุศลอยู่ตรงนี้ยังวัดไม่ได้กรรมในปัจจุบันนั้นศรัทธาเนี่ยให้ดูอะไรเอ่ย คือศรัทธาก็คือถ้ากรรมศรัทธาเนี่ยกรรมต้องไม่ได้อยู่ในปัจจุบันหมายความว่าถ้าเรายอมรับ ผล ในปัจจุบันได้ว่า ผลตรงนี้เกิดจากไหนเอ่ย พระองค์บอกว่าผลสีเขียวในวิญญาณนามรูปสลายตนะภาษาเวทนาเป็นผลของกรรมเก่า ถ้าเราเชื่อกรรม ว่าเราทำมาเราต้องยอมรับ ผลตรงนี้แหละเรียกว่าเชื่อ ดูจากไหนดูจากปัจจุบันที่เรายอมรับกับสิ่งที่เราได้รับทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วไม่โต้ตอบด้วยสิ่งที่ไม่สมควร นะดังนั้นก็คือ ตรงนี้ชื่อว่ากรรมศรัทธาส่วนวิปากศรัทธาเหมือนกันถามว่า เรารับ เราเห็นแบบนี้นะเชื่อไหมว่า มันเป็นผลของกรรม เชื่อแต่ยังโกรธคนอื่นอยู่ ยังต่อว่าคนอื่นอยู่แบบนี้ไม่เรียกว่าเชื่อถ้าเชื่อเรื่องผลของกรรมหมายความว่าผลของกรรมในอนาคตที่ยังไม่เกิดเนี่ยถ้าเราเชื่อว่า ผลของกรรมมีจริง ปัจจุบันเราต้องทำยังไงเอ่ย ต้องกรรมมาพบกรรมใหม่ต้องทำยังไง เราต้องสร้างกรรมใหม่ที่เป็นกุศลโดยถ่ายเดียวโดยส่วนเดียวเพราะเรารู้ว่าอกุศลเนี่ยเผ็ดร้อนแล้วก็คนที่รับผลที่เป็นทายาทรับผลก็คือเราเอง การเชื่อว่าวิบากเป็นผลของเราปัจจุบันเราต้องทำ กุศลหรืออกุศล ต้องทำกุศลถึงเรียกว่าคนนี้มีวิปากศรัทธานั่นหมายความว่าถ้าปัจจุบันเราตอบสนองยังไงเราสามารถเรียกได้ว่าเรามีกรรมศรัทธาหรือเปล่าถ้าปัจจุบันเรายอมรับผลโดยที่ไม่โต้ตอบโดยความเข้าใจว่าเราทำมาเองกรรมสกตาศรัทธาเนี่ย เป็นส่วนที่ เป็นคนละวัตถุวัตถุตรงนี้เนี่ยหมายความว่าเราพิจารณาเรื่องกรรมเก่ากรรมใหม่หรือพิจารณาเรื่องกรรมวิบากมาเยอะแล้วเนี่ย จะมาสรุปในเรื่องของกรรมสกตาศรัทธาได้ว่า เชื่อว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็น เผ่าพันธุ์หรือผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่ง กรรมไหนเป็นที่พึ่งอาศัย บุญหรือบาปเวลาที่เราได้รับวิบากที่เป็นที่ไม่ดีเนี่ยแสดงว่ามาจากไหน มาจากอกุศลกรรมถามว่า พอเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอกุศลกรรมไม่ใช่ที่พึ่งเพราะทุกวันนี้เนี่ยสิ่งที่เป็นที่พึ่งก็คือสุขวิบากก็คือเรื่องของกุศลวิบากจึงทำให้พอเรารู้ว่าเรามีกุศลเป็นที่พึ่งเราต้อง เจริญกุศลให้มากๆนะครับนั่นเป็นเรื่องของกรรมสกตาศรัทธา ส่วนตถาคตโพธิศรัทธาเนี่ยเชื่อการตรัสรู้ของตถาคตนะก็คือ ตถาคตศรัทธาเนี่ยก็คือเชื่อในการตรัสรู้ชอบของเชื่อในคุณของพระพุทธองค์ แล้วก็โพธิศรัทธาเป็นเรื่องของโพธิก็คืออริยสัจสี่ ขณะที่ถ้าเราศรัทธาต่อพระพุทธองค์เนี่ยถามว่าเราจะศรัทธาอริยสัจคำสอนของพระพุทธองค์ไหม ดังนั้นตรงนี้เป็นตัววัดนะว่าเราเชื่อศรัทธาในการตรัสรู้ของพระพุทธองค์หรือเรารัก ในความเป็นบุคคลที่เขาเรียกอะไรเอ่ย หาได้ยากแล้วก็ น่าจะช่วยเราได้ เรารัก กับอีกอันหนึ่งก็คือเราศรัทธาถ้าเราศรัทธานี่เป็นยังไงเอ่ย พระองค์สอนอะไร สอนอริยสัจว่า อริยสัจคืออะไรเอ่ย ถ้าเราพูดถึงอริยสัจเนี่ยเราต้องพูดเป็น เขาเรียกอะไรความเข้าใจว่าอริยสัจเนี่ย ในเบื้องต้นอริยสัจคืออะไรครับ
ความจริงสี่อย่าง
คือถ้าเราพูดทุกข์คือชาติชรามรณะโสกะปริเทวะเป็นต้นสมุทัยคือ กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอะไรแบบนี้เนาะถามว่าเข้าใจยัง นั้นเบื้องต้นของการที่ศรัทธาเนี่ยเราต้องศรัทธาว่า ตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์ ตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์ดังนั้นหมายความว่าตัณหาอยู่ที่ไหน อยู่ที่ตัวเรานั่นแหละ การเห็นการได้ยินเป็นต้นนั้นหมายความว่าถ้าเราศรัทธาพระพุทธองค์เนี่ยเราจะศรัทธาในอริยสัจแล้วจะเอามาลงใจเมื่อไหร่ที่ตัณหาเกิดขึ้นเราก็จะรู้ว่านี่เป็นเหตุแห่งทุกข์น้อมไปก่อนด้วย สัญญาและศรัทธาเมื่อไหร่ที่ปัญญา เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยเราเข้าใจอริยสัจจิตเราจะเปลี่ยนนะ เชื่อในพระรัตนตรัยนั้นตรงกันข้ามกับความสงสัยในพระรัตนตรัยคือวิจิกิจฉานะครับ เมื่อใจเลื่อมใสในวัตถุที่ควรเลื่อมใสจะเกิด เรานึกนะในอินทรีย์แห่งการปฏิบัติมี5นะศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเมื่อใจเราเลื่อมใสในวัตถุที่ควรเลื่อมใสจะเกิด วิริยะไหม พระองค์บอกว่าไงชาคริยานุโยคให้เรา มีวิริยะประกอบความเพียรด้วยการเดินด้วยการนั่งตลอดปฐมยามปัจฉิมยาม ด้วยการชำระจิตให้พ้นจากนิวรณ์นั้นถ้าเราเลื่อมใสนะการที่เราจะไม่ปฏิบัติไม่มี 100% ครับนะดังนั้นหมายความว่าการที่เราคิดว่าเรารักพระพุทธองค์หรือเราอะไรก็ตามแต่ กับลักษณะที่เราเลื่อมใส สิ่งที่เราตอบแทนบุญคุณของพระพุทธองค์ได้ก็คือทำตามคำสอน การทำตามคำสอนตรงนั้นนะบอกได้เลยว่าคือเป็นการปฏิบัติบูชาพระองค์สูงสุดมากกว่าอามิสบูชานะครับ คราวนี้เรามาดูว่าเมื่อเกิดวิริยะแล้วเนี่ยก็จะเกิดความพยายามสืบทอดกุศลให้ไพบูลย์ จนมีสติระลึกได้ในการงานก็คือในกุศลนั่นแหละ นะจนกระทั่งมีสติเป็นประธานแทนวิริยะไม่ต้องประคองจิตแล้วเมื่อสติเป็นประธานแทนเนี่ยก็คือจะทำให้ระลึกได้ในกายเวทนาจิตธรรม เมื่อระลึกไปเรื่อยๆเนี่ยจะเกิดสมาธิความตั้งมั่นเพราะว่าลักขณูปนิชฌานเนี่ยเกิดจากสมาธิที่เกิดต่อจากสติปัฏฐานในการระลึก อารมณ์นะไปตามความเป็นจริงตามทวารต่างๆนะครับเมื่อจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิก็รู้เห็นสภาพธรรมตามความเป็นจริงได้ เลยเรียกตรงนี้ว่าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นสังขารอินทรีย์แห่งการปฏิบัติศรัทธานั้นเป็นอาหารของ โยนิโสมนสิการเป็นปกิณกะอย่างที่ผมบอกไว้ว่า เราควรจะ มีพระสูตรไหนที่เราควรจะ จำเอาไว้ในการภาวนาของเราเราควรจะจำไว้บ้างอย่างเช่นในอวิชชาสูตรเนี่ยท่านแสดงเรื่องของ อวิชชาเนี่ยเป็นอาหารของอะไรบ้างจนกระทั่งแสดงเรื่องของวิชาว่าอะไรเป็นอาหารของวิชาบ้างอะไรเป็นอาหารของวิชา ถ้าเราจะทำวิชาเราต้องมี โพชฌงค์โพชฌงค์เป็นองค์แห่งการตรัสรู้อะไรเป็นอาหารของโพชฌงค์ ทำยังไงถึงให้เกิดโพชฌงค์ได้ โพชฌงค์มีอะไรเป็นองค์แรกเอ่ยสติสัมโพชฌงค์ก็คือสติปัฏฐานเป็นอาหารของ โพชฌงค์7อะไรเป็นอาหารของสติปัฏฐาน สิ่งพวกนี้นักอภิธรรมต้องควรจะรู้เพราะอะไรเอ่ยเรารู้แต่องค์ธรรมแต่เราไม่รู้เหตุใกล้ของการที่จะให้เกิดปัญญาหรือวิชา อันนั้นสติปัฏฐานเหตุใกล้คือสุจริต3สุจริต3คืออะไรครับกายสุจริตวจีสุจริตและมโนสุจริตอะไรทำให้มโนสุจริต อะไรทำให้สุจริต3เกิดขึ้น สุจริต3เกิดขึ้นได้ต้องมีอินทรีย์สังวร คืออินทรีย์สังวรทำให้มโนสุจริตนะอะไรเป็นอาหารของอินทรีย์สังวร อะไรที่ทำให้เราอินทรีย์สังวรได้ ก่อนศีล สติสัมปชัญญะ ถ้าเราไม่มีสติสัมปชัญญะเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่ากิเลสเกิดขึ้นเราถือโดยนิมิตอนุพยัญชนะ อะไรเป็นเหตุให้สติสัมปชัญญะเกิดขึ้น สติสัมปชัญญะคือศีลนั่นแหละการงดเว้นในวัตถุและการงดเว้นในอะไร อันนั้นก็คือท่านบอกว่าโยนิโสมนสิการเป็นอาหารของสติสัมปชัญญะอะไรเป็นอาหารของโยนิโสมนสิการ เนี่ยอยู่ต่อหน้าเนี่ยแทงตาทุกท่านแล้วเนี่ย ศรัทธานั้นเป็นอาหารของโยนิโสมนสิการนี่คือการกระทำไว้โดยแยบคาย เขาเรียกว่าสนใจผมมากเลยไม่เห็นบนกระดานเลยว่า ศรัทธานั่นเองเป็นอาหารของโยนิโสมนสิการนะครับดังนั้น ให้เรารู้ว่าอะไรเป็นเหตุที่จะทำให้ถึงลักษณะของวิชาคือมรรคและผลหนึ่งก็คือ ก่อนจะศรัทธาจริงๆต้องมีการอะไรเอ่ยหนึ่งฟังใช่ไหมฟังทำให้เกิดศรัทธาศรัทธาทำให้เกิด โยนิโสมนสิการโยนิโสมนสิการทำให้เกิดสติสัมปชัญญะสติสัมปชัญญะทำให้เกิดอินทรีย์สังวรอินทรีย์สังวรทำให้เกิด สุจริตสามสุจริตสามทำให้เกิดสติปัฏฐานสติปัฏฐานทำให้เกิดโพชฌงค์โพชฌงค์ทำให้เกิดวิชาและวิมุตตินะครับ ศรัทธานั้นอีกสูตรหนึ่งเราจะเห็นว่าถ้าจิตมีศรัทธาแล้วเกิดอะไรขึ้น ปราโมทย์ศรัทธาแล้วเกิดปราโมทย์ปราโมทย์แล้ว ปีติปีติและ ปัสสัทธิปัสสัทธิแล้ว สุขสุขแล้วก็สมาธิสมาธิและ ปัญญาก็คือยถาภูตญาณทัศนะเป็นต้นดังนั้น สูตรเหล่านี้ไม่ใช่แค่ฟังนะ เป็นความเป็นจริงของสภาพจิตใจหรือ การสืบทอดกันของปัจจัยในการที่จะยกจิตขึ้นไปสู่ มรรคผลนะครับดังนั้นเนี่ยเราอย่าเผลนๆก็คือฟังแล้วเนี่ยต้องพยายาม น้อมจิตใจไปโดยในสภาพธรรมเหล่านี้ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ เหตุที่เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาอีก4อย่างเหตุที่เป็นที่ตั้งศรัทธาอีก4อย่างก็คือ เวลาที่เราจะศรัทธาใครเพราะอะไรเอ่ยเห็นรูปสมบัติที่สวยงามก็คือมหาปุริสลักษณะเป็นต้นนะเราจะมีความรู้สึกเลื่อมใสในคุณธรรมของท่าน เชื่อเพราะเห็นความประพฤติที่เคร่งครัด เป็นคนมีวินัยเป็นคนที่เขาเรียกอะไรเอ่ย คำว่าวินัยเนี่ยเคร่งครัดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้แปลว่าเครียดนะ เคร่งครัดในที่นี้ก็คือกำจัดอะไรเอ่ย กำจัด อกุศล ก็คือกำจัดกิเลสเนี่ยวินัยเนี่ยเป็นการกำจัดนะนั้นการประพฤติเคร่งครัดเนี่ยก็เป็นวัตถุแห่งการที่เราเลื่อมใสแก่บุคคลนั้น เพราะเขามีความประพฤติที่ เคร่งครัดไปในการที่จะงดเว้นบาปอกุศล นะแล้วก็เจริญกุศลต่างๆ เพราะ เชื่อว่า เสียงล่ำลือว่าบุคคลนี้เป็นชื่อเสียงก็คืออิติปิโสภควาแม้เพราะเหตุนี้เพราะเหตุนี้ พระบรมศาสดาทรงมีกิตติศัพท์งามฟุ้งกระจรไปในหมู่มนุษย์เทวดาพรหมตลอดหมื่นโลกธาตุด้วยพระคุณอรหัง กระจรไปทั่วเนี่ยแค่เราฟังแค่นี้ก็ เลื่อมใสแล้ว นึกออกไหมในสมัยพุทธกาลเนี่ยเขาฟังแค่นี้เนี่ยเขาเลื่อมใสแล้วนะเดินทางนะ เดินตามตามกันไปไปหา พระตถาคตนะอันสุดท้ายอย่างที่สี่ก็คือเชื่อเพราะได้ฟังธรรมที่ผู้ฉลาดนั้นแสดงออกมา ก็คือหมายความว่าบางครั้งคือยังไม่ต้องเห็นเหตุผลนะด้วยลักษณะของคุณลักษณะสุดท้ายนี่ก็คือฟังธรรมก็จะเลื่อมใสกับเพราะพวกนี้เดรัจฉีเหมือนกันแรกๆก็คือ3ข้อเนี่ย ไม่ศรัทธาเลย มาอาศัยข้อสุดท้ายนั่นแหละเปลี่ยนใจศรัทธา นะพระพุทธองค์ นั้นศรัทธาเจตสิกเนี่ยเมื่อกี้เราว่าโดยประเภทมี4ถ้าว่าโดยกำลังศรัทธามีกำลังประมาณแบบไหนบ้างกำลังอ่อนสุดเป็นศรัทธาแบบไหนเอ่ย ศรัทธาที่อ่อนสุดเป็นภาษาทะ ศรัทธาคือเวลาเราฟังเนี่ยเราแค่ใส แต่ถามว่าทำตามหรือยังตกลงใจไหมว่าออกไปปุ๊บจะละคายตัณหาเลยละไม่โกรธแล้ว เอาไหมครับ ออกไปไม่โกรธแล้วดังนั้นหมายความว่าเนื่องจากว่าเป็นภาษาทะเลยไม่ตกลงใจ แล้วทำยังไงให้ตกลงใจ คุณภาพของการฟังที่บอกแล้วเนอะและทำให้เกิดการอธิโมกข์อธิโมกข์ก็คือตกลงใจกับคำสอนพอตกลงใจแล้วทำให้เกิดศรัทธาที่หนักแน่นขึ้นเขาเรียกว่าโอกัปปนะศรัทธาศรัทธาที่หยั่งลงสู่ในจิตใจแล้วตรงนี้จะโยนิโสมนสิการได้ นะครับส่วนศรัทธาที่3ก็คืออธิคมะอธิคมะก็คือ เป็นศรัทธาของพระโสดาบันเป็นต้น คือเป็นศรัทธาที่ไม่เปลี่ยนไม่เคลื่อนไหวแล้ว นะครับแล้วก็อีกอันนึงเป็นศรัทธาที่ โดยอนุมานว่าเป็นศรัทธาที่มีกำลังมาก ก็คือตัวอาคมนะอาคมนะก็คือเป็นศรัทธาของพระโพธิสัตว์ที่ได้รับ พุทธพยากรณ์แล้ว ถามว่าระหว่าง ศรัทธาระหว่างกำลังของพระโสดาบันนะกับกำลังของพระโพธิสัตว์ที่ได้รับพุทธพยากรณ์และคิดว่าใครเจ็บปวดมากกันในสังสารวัฏ พระโพธิสัตว์ที่ได้รับพุทธพยากรณ์แล้วตกนรกไม่รู้กี่ครั้ง เสียสละดวงตามากกว่าดวงดาวในท้องฟ้า ดังนั้นหมายความว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยต้องอาศัยอาคมนะศรัทธา พระโสดาบันก็คือท่านก็ศรัทธาของท่านนะแต่ว่าถ้าเทียบกับพระโพธิสัตว์เนี่ยเทียบไม่ได้